สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆ สู่พี่น้องอสม 22 มีนาคม 2568 ใกล้ๆ 6 ทุ่มนะครับ มาดึกมาก พี่น้องอสมฟัง 5 เรื่องครับสำคัญต่อพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านนะครับ เรื่องที่ 1 ครับกำหนดจ่ายค่าบริการ 2,000 บาทครั้งต่อไปครับ โอนวันที่ 11 เมษายน 2568 นะครับ เป็นค่าป่วยการของเดือนมีนาคม 2568 ที่เรากำลังปฏิบัติงานอยู่ขณะนี้ และอย่าลืมส่งรายงานอสม1ส่งรายงานอสม1ทางแอปสมาร์ทอสมด้วยนะครับ ส่งไม่เกิน 25 มีนาคม 2568 จึงจะได้เงินค่าบริการนะครับ โอนครั้งต่อไป 11 เมษายน 2568 ครับ รอรับเงินนะครับ เรื่องที่ 2 ครับ อสมชวนพี่น้องประชาชนนับขาบครับ อายุ 15 ปีขึ้นไปนับขาบ ตอนนี้อสมทั่วประเทศ ชวนคนนับขาบแล้ว 23 ล้านคนนะครับ ก้าวต่อไปครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าอสมทั้ง 1 ล้านกว่าคนทั่วประเทศนี้ ให้ชวนคนนับขาบให้ครบ 50 ล้านคน ภายในปี งบประมาณ 2568 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านก็บอกว่า จะมีการจัดรางวัลให้พี่น้องอสมก็คือ ใครชวนคนนับขาบได้อสม1คนชวนคนนับขาบได้ 50 คน จะให้ตรวจสุขภาพประจำปีฟรีนะครับ ก็ เป็นความหวังของกระทรวงสาธารณสุขที่จะพยายาม ใช้กลไกอสมนะครับ เพื่อที่จะให้ NCD นี่ลดลงโรค NCD ลดลง หรือว่า มีสโลแกนว่า NCD ดีได้ด้วยกลไกอสมครับ NCD ก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ ถ้าหากว่า มีพี่น้องประชาชนนี่ นับขาบเป็นแล้วก็กินไม่เกินขาบ ร่วมกับออกกำลังกายด้วยนี่ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกว่า ในอนาคตในโรค NCD จะลดลงสำหรับผู้ป่วยรายใหม่นะครับ NCD ก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆนะครับ เบาหวานความดัน พร้อมกับโรคแทรกซ้อนต่างๆ ไตเสื่อมพวกนี้มันก็จะลดลงนะ อ้าว ภายในปีงบประมาณ2568 ก็คือภายในก่อนสิ้นเดือนกันยายน 2568 นี่ ทำต่อให้ครบ 50 ล้านคนนะครับ หรืออสม1คนชวนคนนับขาบให้ได้ครบ 50 คนภายในไม่เกิน เดือนกันยายน 68 นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ 2 เล่าสู่กันฟังนะครับ ประเด็นนี้ก็มีพี่น้องอสมบ่นเหมือนกันว่า จะไปนับคนให้ได้ครบ 50 คนที่ไหน1ต่อ 50 นี่ก็คนในเขตรับผิดชอบเรามันไม่มีถึง 50 คน คนที่ไม่มีถึง 50 คนก็ทำเท่าที่มีครับ เขาไม่ได้ไปบอกว่าให้เราทำ50 คนให้ได้ทุกคน ก็คือใครรับผิดชอบประชากร 15 ปีขึ้นไปเนี่ย มันไม่ถึง50 คนก็ทำเท่าที่มีนะครับ ส่วนคนที่มี เขต หลังคาเรือนในเขตรับผิดชอบและมีประชากร 15 ปีขึ้นไปในเขตรับผิดชอบนี่ถึง50 คนจึงทำให้ครบ50 คนนะครับ อ้าวเรื่องที่2นะครับเราสู่กันฟังค่ำคืนวันนี้นะครับ เรื่องที่3ครับ ร่างพรบอสมนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคาดจะเข้าที่ประชุมครม.พิจารณา 27 มีนาคม 68 นี้นะครับ ซึ่ง นายสมศักดิ์เทพสุทินก็ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้กำลังรอความเห็นจาก4หน่วยงานก็มีสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และกทมนะครับ คาดว่า4หน่วยงานนี้จะ ให้ความเห็นแล้วเสร็จ ทัน แล้วก็จะชงเข้าที่ประชุมครม.ได้ทัน 27 มีนาคม 68 นี้นะครับ แล้วก็ท่านสมศักดิ์ท่านก็บอกว่าอสม.ดูว่าใครจริงใจช่วยผลักดันบ้าง ก็คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่มีแค่4หน่วยงานนี้นะครับที่ให้ความเห็น ก่อนที่จะเข้าครม.นี่ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านชงเรื่องไปครม.ตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคม 68 แต่ว่ายังไม่สามารถเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เพราะว่าสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีนี่เขาต้องทำตามระเบียบขั้นตอนก็คือส่งร่างที่ นายสมศักดิ์เทพสุทินนี่ ส่งไปยังคณะ เลขานุการคณะรัฐมนตรีนะครับ เมื่อส่งไปเลขานุการคณะรัฐมนตรีแล้ว เลขานุการคณะรัฐมนตรียังไม่สามารถนำเข้าที่ประชุมครม.ได้ เพราะว่าจะต้องส่งไปตามขั้นตอนให้9หน่วยงาน มี9หน่วยงานพิจารณา ให้ความเห็นด้วย ทีนี้9หน่วยงานนั้น ให้ความเห็นเสร็จไปแล้ว5หน่วยงานตอนนี้เหลือ4หน่วยงานก็มีสำนักงบประมาณ กระทรวงการคลังกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็คาดว่า4หน่วยงานนี้จะพิจารณาแล้วเสร็จทันแล้วก็จะชงเข้าครม.ได้ทัน27 มีนาคม 68 นี้ ท่านสมศักดิ์ท่านก็บอกว่าดูว่าใครจริงใจช่วยผลักดันนะใครจริงใจช่วยผลักดันก็หมายถึงหน่วยงานต่างๆนี่เขาจะลงความเห็นว่าไง มีหน่วยงานไหนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรยังไงเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมก็ดูกันส่วนท่านรัฐมนตรีท่านบอกว่าท่านผลักดันเต็มที่นะครับเพราะว่าอยากให้พี่น้องอสมมีความมั่นคงเพราะว่าถ้าพี่น้องอสมมีกฎหมาย ประเทศไทยมีกฎหมายอสมก็จะมีความมั่นคงท่านบอกอย่างนั้นนะครับเอารอฟัง27 มีนาคมประชุมคณะรัฐมนตรีนี้ นะครับจะมีเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.หรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่เข้าก็แสดงว่า4หน่วยงานยังพิจารณาไม่เสร็จ ถ้าเข้าก็คือ4หน่วยงานนี้พิจารณาเสร็จแล้วก็ นำร่างครม.นำร่างพรบอสม.มาชงเข้าที่ประชุมครม.ทัน27 มีนาคม 68 นี้นะครับรอฟังข่าวต่อไปนะครับ เรื่องที่ 4 ครับสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยโอนเงินสงเคราะห์ให้ทายาทสมาชิกเสียชีวิตรอบรับรองมีนาคม 68 โอนแล้วนะครับ โดยข้อมูลจากสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าโอนครั้งที่ 1 วันที่ 20 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา โอนให้ทายาทสมาชิกเสียชีวิต 974 ราย โอนไปแล้ว 529,612 บาท 38 สตางค์คิดเป็น 98% ของยอดเงินที่หักได้นะครับยังไม่ครบ 100% นะเนื่องจากมีสมาชิกที่หักไม่ได้ 25,289 คน นะครับทำให้พี่น้อง ทายาทของผู้เสียชีวิตเนี่ยยังได้รับไม่ครบอยู่ 10,014 บาท 44 สตางค์ นะครับ สาเหตุที่ยังได้ไม่ครบ 10,014 บาท 44 สตางค์ นี้คิดเป็น 2% นะครับที่ยังไม่ได้รับนี่ได้รับไปแล้ว 98% คิดเป็น 2% ยังไม่ได้รับนี่ ก็ สาเหตุที่ยังได้รับไม่ครบก็เพราะว่ามีคนค้างจ่ายหักไม่ได้เมื่อวันที่ 14 มีนา นะครับ 389.60 บาทเมื่อ 14 มีนาหักไม่ได้ 25,289 คนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสามารถหักได้ครบทุกคนเลยเมื่อวันที่ 14 มีนา 68 เขาจะโอนตูมเดียวไปเลย 539,626 บาท 82 สตางค์แต่เนื่องจากมีคนหักไม่ได้ 25,289 คนก็จึงโอนไปก่อนเท่าที่หักได้ 529,612 บาท 38 สตางค์ยังรอรับอีก 10,014 บาท 44 สตางค์ซึ่งสมาคมชกสสมเขาก็จะหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้ในเดือนต่อๆไปและเมื่อหักได้อีก ก็จะโอนเท่าที่หักเพิ่มเติมได้อีกภายใน 90 วันนับจากวันโอนครั้งแรกก็คือนับจากวันที่ 20 มีนาคม 68 โอนครั้งแรกไปแล้วนะครับอ้าวรอรับ ต่อไปนะครับสำหรับทายาทผู้เสียชีวิตยังได้รับเงินไม่ครบนะครับเนื่องจากมีคนหักไม่ได้เมื่อ 14 มีนาคม 68 นะครับ เรื่องที่ 5 ครับ ธนาคารธกสแจ้งข่าวสมาชิกชกสอสมครับ สำหรับเรื่องที่ 5 นี้ครับพี่น้องอสมท่านใดที่ใช้ Facebook สามารถกดลิงก์ดูที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ ลิงก์เพจธกส BAC Thailand เขาขึ้นข่าวเขาบอกว่าข่าวดีสมาชิกชกสอสมสามารถชำระค่าบริการหมายถึงค่าบริการอื่นๆนะครับ และสามารถชำระ เงินสงเคราะห์ชกสอสมด้วยระบบ Payment แบบออนไลน์ชำระผ่าน BAC Mobile ได้แล้ว เขาบอกขั้นตอนง่ายๆเขาบอกว่า แอดไลน์ เป็นเพื่อนกับสมาคมชกสอสมด้วย Line ID ตัวนี้ครับ @CHAPA ก็คือใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทย นะครับสมาชิกชกสอสมทุกท่านนะครับ ใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนทางไลน์ต้องแอดไลน์ก่อน ด้วย Line ID คือเป็นเพื่อนทาง ไลน์กับสมาคมชกสอสมด้วย Line ID @CHAP หรือว่า @chapa นะครับเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสอสมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไปกดเข้าที่ไลน์ ไลน์สมาคมชกสมให้เลือกเมนูตรวจสอบสมาชิก หากใครยังไม่เคยลงทะเบียนเมื่อเข้าไปไลน์แล้วเขาจะระบบจะให้กรอกเลขประชาชน13หลักของสมาชิกชกสสม และขั้นตอนต่อไปกรอกเลข บัญชีธกสที่จะให้หักชกสสมแบบนี่เขาเรียกว่าถ้าทำตามขั้นตอนนี้แล้วก็คือลงทะเบียนแล้ว พอลงทะเบียนแล้วก็สามารถกดตรวจ สอบสมาชิก แล้วก็กดตรวจสอบยอดค้าง หากสมาชิกมียอดค้างและมีสิทธิ์ ชำระได้จะปรากฏ QR code เมื่อปรากฏ QR code เนี่ยก็ชำระ สแกน QR code ด้วย แอป BIC Mobile สแกนจ่ายด้วยแอป BIC Mobile สแกนจ่ายด้วย QR code นี้นะครับก็จะเป็นเงินที่ชำระไปสมาคมนะครับ ก็อันนี้ก็คือข่าวที่ธกสแจ้งสมาชิกชกสสมแห่งประเทศไทยรายใดที่ค้างจ่ายรายเดือน ไม่ทราบยอดค้างก็สามารถเข้าไปดูในไลน์ สมาคมชกสสมได้โดยจะต้องเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสสมก่อนแล้วทำตามขั้นตอนที่บอกนี้ ก็จะสามารถ สแกน QR code ใน เปิดแอป BIC Mobile ขึ้นมาแล้วก็สแกน QR code นี้จ่ายได้ ก็จะเป็นการชำระหนี้ยอดค้างของสมาคมชกสสมแห่งประเทศไทยได้นะครับ สำหรับวันนี้ 22 มีนาคม 2568 นะครับมาดึกก็มาเล่าให้ฟัง 5 เรื่องครับขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ